เหมาะขนาดดอก
มาสตางค์ตีฮื้อไปแตกตะกี้จะไปจ่ายกาหน้าเพิ่นมาเก็บพันละ
อืม โอ้กันนี่หนูเนี่ยเนี่ยพอดู
ฮะ ไอ้หยังนี่
กระจีนกับนั่นน่ะกับพอ
โอ้ สู
เนี่ยเหรอ
ปันหนึ่งสูงยอกจีนมาหมดเลยกะ
โอ้
ตาย
ของมากเนาะ
ตาย โอ้ยส้มจะแตก โอ้ยแล้วสูงมาซื้ออย่างอื่นมาซื้อแต่กระจีนซื้อแต่กระจีนพอละ
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพอละ
ก็มากจีนก็ซื้อจีนนี่กะ
ป้าสูอันนี้มันกิโลนี่สูซื้อมานี่
ปะโท หมดนี่ไง
ป้ามันแบบห้าโลพูดว่า
พันมาถึงข้างน้อยเนี่ย
ตังทอนกูบอกคือไปแตกกูบอกคือไปแตกกูจะเอามาจ่ายเปิ่นเนี่ยกันหน้าเปิ่นเนี่ย
โอ้
อุ้ย
หูอย่าง
พอละพักใหม่ป้อมมีสักหน่อยมีกับพักไข่พอละมีกับพักไข่ มีกับพักป้อม กำกินลูกมีไหน จีนกับมาซอยซาซอยลาบเหี่ยมด
มันถอดจะได้นู่นเนี่ยถอด
อุ้ย นั่นน่ะดอกพอดอกอันนี้มันยังนี่โอ้ สู ลาบจีนบอกอีสูซื้อหอมเจียวหอมเจียวมาปะโรปะนี่เลยกัน
เป็นการซื้อมัน มันซื้อมันเนี่ยเตี่ยเดียวจบเลย
ตั้งเรียนนะ ไอ้แป้วหลวง
อืม
ไอ้แป้วหลวงย้ามาไทย
อืม
มีล่ะสตังค์หา อันเดียวก่อนเนอะเจ้าเดี๋ยวก่อนเนอะเดี๋ยวเคลียร์กันกำนึงรอกำเนอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะจ่ายฮือแต่ละเจ้าเฮ้ยขิงนี่เนอะ
โอ้
ขอยเนอะขอยจ๋าฮะ
เดี๋ยวว่าขวดได้เงินมาจ่ายจ้า